สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า ตั้งอยู่บนชั้น 5 อาคารจอดรถ B4 ภายในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาแจ้งวัฒนะ การเดินทางมายังสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้านั้น สามารถเดินทางมาได้ทั้งทางรถยนต์ส่วนตัว และรถโดยสารสาธารณะ 1. วิธีการเดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัว ท่านสามารถเดินทางมาได้ 2 เส้นทาง ได้แก่ เส้นทางที่ 1 หากท่านเดินทางมาจากถนนแจ้งวัฒนะ รามอินทรา วิภาวดี มุ่งหน้าปากเกร็ด ให้ขับชิดเลนซ้าย เมื่อถึงอาคารแคทเทเลคอม ให้ขับตรงไปอีกสักครู่ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้ามาภายในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เมื่อเลี้ยวเข้าสู่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาแล้ว ให้ขับตรงไปประมาณ 700 เมตร ให้ท่านสังเกตป้ายบอกทาง ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ทางด้านขวา จากนั้นให้เลี้ยวขวาตามป้าย และขับตรงไปจนสุดทาง จะเจอทางแยกให้เลี้ยวซ้าย จากนั้นให้ขับตรงมาเรื่อยๆ และสังเกตทางด้านซ้าย เมื่อเห็นป้ายอาคาร B ประตู 3 ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางเข้าอาคารจอดรถ B4 แล้วเลี้ยวขวาขึ้นทางขึ้นที่ 2 เพื่อขึ้นอาคารจอดรถ B4 ชั้น 4 เมื่อขึ้นมาถึงชั้น 4 ให้ขับตรงไปจนสุดทางแล้วเลี้ยวขวา เพื่อไปยังที่จอดรถโซน F เมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านขึ้นลิฟต์ที่อยู่ระหว่างที่จอดรถโซน F และโซน G ไปยังชั้น 5 ท่านจะพบกับสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า เส้นทางที่ 2 หากท่านเดินทางมาจากถนนแจ้งวัฒนะ มุ่งหน้าหลักสี่ เมื่อท่านขับผ่านแยกคลองประปาและบิ๊กซีแจ้งวัฒนะแล้ว ให้ท่านชิดซ้าย เตรียมตัวเลี้ยวขวาใต้สะพานข้ามแยก เพื่อเข้าสู่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เมื่อท่านเลี้ยวเข้าศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ขับตรงไปเรื่อยๆ จะมีทางแยก ให้ขับเบี่ยงไปทางด้านขวา ไปตามป้ายอาคาร B และเมื่อท่านสังเกตเห็น บริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วมจำกัด ให้ชิดซ้าย และเลี้ยวซ้ายตรงป้ายอาคาร B ประตู 3 เพื่อเข้าสู่ทางเข้าอาคารจอดรถ B4 จากนั้นให้ท่านเลี้ยวขวา แล้วขึ้นทางขึ้นที่ 2 เพื่อขึ้นอาคารจอดรถ B4 ชั้น 4 เมื่อขึ้นมาถึงชั้น 4 ให้ขับตรงไปจนสุดทางแล้วเลี้ยวขวา เพื่อไปยังที่จอดรถโซน F เมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านขึ้นลิฟต์ที่อยู่ระหว่างที่จอดรถโซน F และโซน G ไปยังชั้น 5 ท่านจะพบกับสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า 2. วิธีเดินทางมาโดยรถสาธารณะ ท่านสามารถเดินทางมายังสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า ด้วยรถประจำทางสาย 66 เส้นทางสายใต้ใหม่ศูนย์ราชการ รถประจำทางสาย 166 เส้นทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิศูนย์ราชการ โดยให้ลงที่จุดจอดรถด้านหน้าอาคาร B ประตู 1 เมื่อท่านเข้ามาภายในอาคาร B แล้ว ให้มองหาป้ายกรมสอบสวนคดีพิเศษ และตรงไปยังป้ายนั้น เพื่อไปทางออกอาคาร B ประตู 3 เมื่อออกจากประตูให้ท่านเลี้ยวซ้าย และเดินตรงไปเรื่อยๆ ผ่านทางเชื่อมแรก และเมื่อถึงทางเชื่อมที่ 2 ทางด้านขวา ให้เลี้ยวขวา เพื่อเดินข้ามไปยังอาคารจอดรถ B4 จากนั้นขึ้นลิฟต์ที่บริเวณด้านซ้ายของอาคารจอดรถ B4 ไปยังชั้น 5 ท่านจะพบกับสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า